สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่าเงินออสเตรเลียที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีแบบเซนต์มีแบบดอลลาร์นะคะ มีแบบเหรียญ มีแบบแบงก์ยังไงกันบ้างสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวออสเตรเลียก็ดูไว้เผื่อต้องมาใช้เงินออสนะคะว่ายังไงมีแบบไหนกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่อันนี้คือ 5 เซนนะคะ อันนี้คือ 5 เซนเนาะ 5 เซนก็100เซนก็ 1 ดอลนะ เหมือนบ้านเรา100สลึงก็ 1 บาทนะคะ อันนี้ก็คือ 5 เซนเนาะ ตามมาก็ 10 เซนนะคะ 10 เซนก็หน้าตาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้ 10 เซนเนาะ ค่ะ แล้วต่อมาถัดขึ้นมาก็ 20 เซนนะคะ โอเคไหม แล้วก็ตามมาด้วย 50 เซนค่ะ 50 เซนก็จะเหรียญใหญ่นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ 50 เซน อันนี้อย่าพกเยอะนะคะ หนัก อันนี้หนักค่อนข้างหนักนะคะ ก็อันนี้ก็ 50 เซนเนาะ สองเหรียญก็เป็น 1 ดอลโอเคไหม แล้วทีนี้ก็มาเริ่มกันที่ดอลลาร์นะคะ ก็เขาเรียกกันดอลเนาะ อันนี้ก็ 1 ดอลนะคะ 1 ดอลก็จะเริ่มเป็นแบบนี้เหรียญทองนะคะ เป็นรูปจิงโจ้นะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้เป็น Queen Elizabeth นะคะ นะ เหรียญ1ดอล แล้วต่อมาก็ 2 ดอลค่ะ อันนี้ 2 ดอลก็จะเลข 2 แบบนี้นะคะ นี่ก็ 2 ดอลเนาะ ก็ 1 ดอลจะเหรียญใหญ่กว่า 2 ดอลนะคะ 2 ดอลจะเหรียญเล็ก 1 ดอลจะเหรียญใหญ่เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเหรียญนะคะ ตระกูลของเหรียญก็สำหรับใครที่จะใช้ก็เหรียญไม่ต้องพกเยอะนะคะ หนักกระเป๋า โอเค มาเริ่มกันที่แบงค์นะคะ แบงค์อันนี้ก็คือ 5 ดอลนะคะ แบงค์นี้ 5 ดอลเนาะ 5 ดอลก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้มีแบงค์เก่านะ อันนี้คือแบงค์ใหม่นะคะ อันนี้คือแบงค์ใหม่ของออสเตรเลียเนาะ ก็ 5 ดอลมันจะมีโปร่งแสงตรงกลางนี้นะคะ นะ 5 ดอล แล้วถัดมาก็ 10 ดอลนี้นะคะ 10 ดอลจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ นี่ก็คือ 10 ดอลเนาะ มันมาแรกๆมันก็ไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกันนะคะ คือแบบ ก็จ่ายแบงค์ใหญ่ไปเลยให้เขาทอนให้เองนะคะ ก็ใช้ไม่เป็นอะ <laughs> อันนี้คือแบงค์20นะคะ อันนี้คือแบงค์เก่าเนาะ แบงค์20เก่า ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ 20เก่า สำหรับแบงค์ใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มีตรงกลางแบบนี้เป็นการโปร่งแสงนะคะ เนาะ อันนี้คือแบงค์ใหม่ แบงค์เก่าก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ ส่วนมากก็เปลี่ยนเป็นแบงค์ใหม่กันหมดแล้วนะคะ อันนี้คือ 20 เนอะ ตามมาด้วยมี 5 มี 10 มี 20 แล้วก็ 50 ค่ะ 50 จะเป็นสีเหลืองเนาะ อันนี้คือแบงค์เก่านะคะ 50 เริ่มกันที่สีเหลือง นี่คือแบงค์เก่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนแบงค์ใหม่ก็เหมือนกัน โปร่งแสงตรงนี้นะคะ โอเคไหม สำหรับใครที่จะมาเที่ยวออสเตรเลียนะคะ ก็อันนี้คือเงินที่เราจะแลกมาใช้กันในประเทศออสเตรเลียเนาะ นี่ก็แบงค์50ใหม่นะคะ ส่วนแบงค์ที่ใหญ่สุดเลยก็แบงค์ร้อยนะคะ แบงค์ร้อยไม่รู้เขาทำใหม่หรือยังนะคะ อันนี้ก็คือแบงค์เก่าอยู่นะคะ มันไม่ได้มีแบงค์ใหม่เนาะ แบงค์ใหม่อาจจะเป็นช่องแบบโปร่งแสงแบบนี้ก็ได้ไม่รู้นะคะอันนี้ยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็คือแบงค์ร้อยของเราณตอนนี้นะคะ ก็คือแบงค์ร้อยก็จะเป็นสีเขียว อันนี้คือแบงค์ใหม่นะคะอันนี้ก็คือแบงค์ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็สำหรับใครที่ก็นะพูดถึงอะเงินแต่ละประเทศมันก็มีแบบต่างกันอย่างเงี้ยเนาะคะอันนี้ก็สำหรับเหรียญเนาะก็จะมี5เซน10เซน20เซน50เซนนะคะ แล้วก็1ดอล2ดอลเนาะเหรียญ แล้วก็แบงก์ก็จะเริ่มที่5ดอลนะคะ10ดอล20ดอล50ดอลแล้วก็100ดอลนะคะ ก็100ก็คือสูงสุดแล้วนะคะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวออสเตรเลียเราต้องแลกตังค์นะคะ ก็อันนี้ก็คือเงินทั้งหมดของออสเตรเลียที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะสำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาตอบให้นะคะ ถ้าอยากถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูใน YouTube ก็ฝาก subscribe กดกระดิ่งนะคะ หรือก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ แล้วยังไงก็ลาไปก่อนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่